โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยนทรงผมก่อน <laughs> โอ้โห ตายแล้ว ผ่านกู ความหล่อหายหมดเลยนะครับ อนาคตขาด นี่เอาแบบอเล็กซานเดอร์ดีกว่าครับเนี่ยเออเดี๋ยวเปลี่ยนหนวดนะเออนี่ก็เท่นะครับเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนหนวดหน่อยเนี่ย เออเฮ้ยมันไม่หัว <laughs> ไม่เอา โอ้โหหัวไม่เอานะครับอย่างเงี้ยไม่เอาเลยไม่หล่อนะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อน นี่เรา เดินบนเทือกเขาหิมาลัยอยู่นะเนี่ย <laughs> จริงเลยเนี่ยเออเนี่ยเทือกเขาหิมาลัยนะครับตรงเนี้ยนี่แหละเออเทือกเขาเรียกว่านะครับยาวๆมาเนี่ยนะ แม่งเราช้างไปปีนเขา ไป ค่อยเดินนะครับอีกไม่กี่เมืองก็จะถึงเมืองหลวงแล้วเอ้า ลูกผมโดนถอนนี่หว่า อ้าวมึงเอาแล้วมึงเอาแล้ว เดี๋ยวผมจะถอน